สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ กับบรรยากาศนะครับ ข้าวกำลังเกิดเขียวๆ ครับ อยู่หลังบ้านนะครับเนาะ มาหาแนวมาต้อน มาอยู่มากินพี่น้องนี่ครับ นี่ ไปได้ไส้งัวต้มมาครับ จากตลาด ไปต้มขาย โอ้ แมงวันก็จะเป็นมัก นี่ครับ ไส้งัวแล้วก็นี่ครับ ปลาบางยะ ปากหนาม เอิ้นปากหนามเนาะ เอิ้นปลาบางยะ ปากหนาม ต้มเปื่อยแล้วครับพี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวมากินให้เบิ่งนี่ แจ่วเบียร์ เอ้ย แจ่วบีขมๆ คือเก่า ผักแกล้มครับ อ่ะ มาลองชิมเบิ่งครับพี่น้องครับ เพื่อการเสียเวลา โอ้ เอาไส้อ่อนก่อนพี่น้อง นี่ครับ แจ่วขมครับพี่น้อง ผักสวนครัว หนอนจอย ปลอดสารพิษ บ่ได้เฮ็ดหยัง โอ้ย ขมถึงใจครับ นัว โอ้ย หวานหลาย กินตำ แดดกะแดด เนี่ยก็ออกพี่น้อง เดี๋ยวบรรยากาศนะ มาก็เลยวัดสามาถ่ายมันแดดนะ กินนิดเดียว มา มา นั่งสูงเสียง เห็นตะขอตัวเนาะ
ผู้ให้ทั้งหมดเนี่ยฉัน นะครับ เห็นอยู่บ่คะ เห็นลิ้นอยู่บ่ ป๊าด อันนี้ใส่ดิเนี่ย
สวยมาก
ปื๊ด ชิมมั่งเด้อ คือผู้ให้นะ กินตำซั่วมาเนี่ย เอาคือบ่เข้มข้น ฉันอยากได้พริกหลายๆ ร้อยๆ ค่อนๆ แข็งๆ
มันเผ็ด ไปเอามาใหม่
โอ้ จ้ะ
นั่งเบิ่ง ใส่ขวด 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 นี่ นี่ ใส่ขวดครับพี่น้องครับ
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ โซมๆ มาเนี่ย ไปซักผ้ามาแต่บ้านย่า ฝนตก
ฝนดีแล้วเนาะ
น้ำบาดาลนะคะ น้ำมันดำ เพราะว่าตอนที่เจาะน้ำนะ แค่ 14 เมตรเอง เขาเจาะให้หน่อยโพด
ปากหนาม ปากบางหยา หยาบบ่ครับพี่น้อง มาเบิ่งกัน เออ พอ
กินดิ กินของเธอนี่แหละ
ทิชชู่ เรื่องว่าทิชชู่มา
เดี๋ยวเด้อ
ก็
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวก่อน คนก็มา
ฟ้าฮ้อง
แมงวันนะ
เออ มันเหนียวมากินเนี่ย มาเด้อค่ะ แซ่บๆ ขออภัยนั่งสูงกว่าผัว
คือเก่า ตำ
กรุงเทพฯ มันคือบ่มีเอา บ้านเฮาก็หลายครับ
บักม่วงสุก
อื้อหือ
แซ่บคือเก่า มันจะถูกน้ำเนาะ
เฮ็ดจังซี่ละ
เฮ็ดนั่งเนี่ย ผ่านไปเอา เสือเจ้าของอยู่นะ พอ
หนึ่งพลอยเนาะ อ่ะ กินไหนดิ อ๋อ ไปออนใหม่เหรอ เอาเนี้ย
ผักชีลาวใส่ ใส่อ่อน ใส่กะปิออกแล้ว นี่
อื้อหือ อีไส้ค่ะ อีไส้
ทางอีสานตัว
เอาตากล้องคือถือคำเข่า
ป้อนเป็ด
<laughs> นึกว่าที่ว่าถ่าจับไอ้ปูเฝ้ากินไว้เนี่ย <laughs> ตากล้องถือคำข้าวเหนียวค่ะ
ใส่อ่อนครับ
ทำไมต้องกิน
มีจังแซ่บ
<laughs>
มันออกรสชาติจ้ะ
แต่ว่าได้ยินเสียงแล้ว มันก็เป็นตาแซ่บอีหลีเด้อค่ะ แต่ว่ามันบ่เฮ็ดดอก
เดี๋ยวด้วย
แซ่บ อื้อหือ
ทีเด็ด เฮ้ย นี่ โอ้ ใส่คอร์ด นี่ คือเก่า
น้ำหอมเด็ดพริกไว้แม่สัก 2-3 เม็ดสิ นี่ลูกนุ่น ข้างรั้วลูก
พุงเป็นต่อม
เด็กน้อยไปเรียนหนังสือนะคะ เปิดเรียนแล้ว ม่วนมีความสุขเด้อ ได้พ้อหมู่นะคะ เขาฉันกินคำใหญ่ๆ น่าเกลียดบ่ฮะ
กินแล้ว
มันสิหยำได้บ่ บ่ได้ดอกค่ะ มันใหญ่โพดไหม มันสิบ่แซ่บอะนะ
เดี๋ยวไปทีมงานกัน โอ้ ใหญ่แต่ว่า เปลี่ยนตอนพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็ใหญ่กันตอนนี้
แซ่บค่ะ แซ่บ
สีเขาอะไร เอ้า เออ พี่นะ
ให้เพิ่นเบิ่งเด้อ เป็นเส้นๆ อันไหนก็ได้ลูก
ถังน้ำแข็งนะลูก
ไม่มี ไม่เป็นไรลูก อีกอัน
เยอะ
วันอาทิตย์สิไปกรุงเทพฯ เด้อค่ะเด้อพี่น้อง สิขึ้นไปเบิ่งโกดังอีกแล้ว เที่ยวขึ้นเที่ยวลง อื้อ <laughs> นี่เด้อ เนี่ย ฮะ นี่ฉันได้อยู่ เที่ยวขึ้นเที่ยวลง อึบ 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 เอา ทีเหนียว น้ำจิ้มเต็มๆ นะคะ กินข้าวไม่ใหญ่ละ
ก็มัน
อือหือ กินไหมแก้มหอม
เนื้อ ขมนะ
ก้มลงลูกเหรอ
เอาละ เดี๋ยวไปให้ชิม ปากบางอย่าง รู้จักปากบางอย่างไหม
ขยับไปอีกลูก ขยับไปอีกลูก ขยับใกล้ลูก แก้มหอมขยับมาอีก
ปากบางอย่าง อ๋อ ไม่ต้องจิ้มหรอก มันขม
ขยับมา หาป๊าป๊า นะ พอละ
ล้าง สุดยอดครับ ต้มเปื่อยอยู่ ขายอยู่ตลาด ขีดละ
โล 200 เห็นปะ ใช่ไหม โล 200 300
โล 300 ขีดละ 30 ค่าส้มค่าแก๊สเขาละ แซ่บอยู่ครับ
พอละ เพิ่นกลืนน้ำลายนำ แซ่บ
ตลาดพิบูลมังสาหาร
ตลาดคิวรถยามแลงเด้อค่ะเด้อ มาขายประจำ คำนี้ก่อน คำสุดท้าย เป็นแก้ว อ่ะ พอละ
ยังอยู่
ฉันอิ่ม
พอละ พอละอยู่ ครับพวกเขา ฮะ ยังวัดกันได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวพาจากพี่น้องไว้ก่อน โอ้ย ใส่พลอยๆ เลยพี่น้องเลย
คำใสปั้นข้าวแห้งค่ะแล้ว <laughs> ตากล้องนะ
นี่ครับใส่ เอาไป คำสุดท้าย อำลาพาจากไปก่อน
ครับ
คลิปนี้ครับ สวัสดี อยู่ดีมีแฮง สุขสุขคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี